Ranger MC ขอบ18นะครับ285 658 Otani SA 2000รถเดิมๆนะครับ ล้อ9นิ้วออฟศูนย์ ลูกค้าบอกว่าติดช่างมัน <laughs> ใส่ได้นะครับใส่ได้ ทรงก็จะประมาณนี้ หล่อมากๆครับหล่อเลยตัวนี้285ดูเต็มซุ้มมากๆมี ที่มันจะคับแคบหน่อยนะครับ แต่ก็ทำเร็วค่อนข้างเร็ว มาดูล้อหน้า ล้อหน้า เดี๋ยวจะให้ลูกค้าลองเลี้ยวดูนะครับไม่รู้จะติดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนเลี้ยวสุด กับล้อสเปคนี้ยาง285 658นี้ จะติดหรือไม่ เดี๋ยวเราให้ลูกค้าสตาร์ทรถแล้วลองเลี้ยวดู อันนี้เลี้ยวดูนะครับ ข้างหน้าติดเปล่า ข้าว ไม่ติด ไม่ติดนะครับ ยังมีช่องว่างไม่ติด ไปทางคุณหน่อยต้าไปทางขวาหน่อย โอ้ติดกันชน ติดกันชนครับ
อีกนิดนึงนะ
ได้ติดนิดนึงครับ
เพื่อนผมมันใส่อยู่มันบอกว่าต้องเป่าหน่อย
เปล่าเอาได้เปล่าครับ
เอาไดร์เป่าตรงเนี้ยเหรอ เขาบอกเอาไดร์เป่า มันจะช่วยได้หรือ
ผมว่า ไปยกดีกว่าไหม
ยกต้องยกนิดหน่อยใช่ไหม
ยก 2 นิ้วครับ ผมว่าน่าจะสวยนะ2 นิ้วกับยางไซส์เนี้ย
อืม
ไม่ก็นิ้วเดียวก็ได้นะครับ
เพราะว่าไอ้โช้คนี้มันยกมันมีตัวยกอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ยกไง
อ๋อ
ตอนใส่อ่ะ
มัน off ศูนย์นี่แหละผมว่า off ศูนย์แม่ตัวนี้ครับ
อ๋อไม่แน่ใจ
ถ้า off ศูนย์นะ9 นิ้วมันจะติดครับ ศูนย์ป่ะ off บวก12 12ยังไม่พอไง ติดหน้าหน่อยนึงนะครับ แต่ก็หล่อมากๆเอาได้เป่าน่าจะได้นะ
อ๋อผมฟัง
ได้ครับได้ปกติ หล่อมากๆ นี่เป็น 9 นิ้วออฟบวก 12 ยังเฉียวๆนะครับสำหรับ เดิมๆไม่ได้ยก กับ 285 6 58 เฉียวด้านในด้านนอก เฉียวซุ้ม เฉียวโป่งด้านนอกนะครับ แต่ก็หล่อมากเลย ครับหล่อมากๆเลย ติดนิดนึงครับต้องไป ยกขึ้นสักนิ้วนึงผมว่าสวย ตัวนี้นะครับ ไวแท็ก ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามเน้นกดติดตามให้หน่อยนะครับร้าน Nonstop Auto Tires ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิป